เข้าเต็มเลยครับ ดูครับ ดักแค่สามชั่วโมงนะครับ ติดตามนะครับ นี่แหละครับ ที่ผมต้องการโอ้ ดูครับ เยอะไหมครับ โอ้ ดูครับ เข้าเยอะมากโอ้ ครึ่งกิโลครับ น่าจะกว่านะครับ <laughs> กุ้งเต็มเลยครับดู ผมไม่มีพูดเล่น กุ้งเข้าเยอะนะครับดู กุ้งล้วนๆครับนี่ ผมมาทดลองให้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานที่ได้ สักกี่กิโลดีครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ หรือว่าที่ดักนะครับ ที่ดักแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวเอาไปดักพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักกุ้งให้ดูนะครับติดตามครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาดักปลาซิวให้ดูนะครับ ผมจะมาทดลองดักปลาซิวสักสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ เมื่อตะกี้ผมไปส่งสินค้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆออเดอร์นะครับ จริงๆจะใช้เหยื่ออะไรดักก็ได้นะครับ ใช้รำแค่หาลูกปลาดุกครับมาหาลูกหมูหาลูกไก่ครับได้หมดครับ แต่ผมใช้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพใช้งานได้จริงเหมือนที่ผมพูดไหม ดักเข้าดีแค่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการดักให้ดูนะครับ ว่าดักยังไงนะครับ ปลาซิวจึงจะเข้าเยอะนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม <laughs> โอ้ลมแรงมากครับ ผมจะผูกเหยื่อไว้ลักษณะนี้นะครับห้อยไว้ตรงกลางนะครับ เกือบเกือบถึงพื้นนะครับนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ แล้วก็เวลาดักนะครับ ดักปลาซิวนะครับ ในพื้นที่โล่งๆ แล้วก็ดักตอนกลางวัน ดักตอนประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้วนะครับ ใช้กิ่งไม้วางน้ำเบิร์นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการดักกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอพับกางเกงขึ้นนิดนึงนะครับ เปียกนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าบูทนะครับ ตอนดักนะครับ จุ่มเหยื่อลงในน้ำนะครับ แล้วก็บีบนะครับ บีบลักษณะนี้นะครับ บีบเสร็จก็วางได้เลยครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับแล้วก็ดักเสร็จก็เนี่ยครับอย่าลืมนะครับ เอากิ่งไม้นี่แหละครับ ติดไว้หน่อย แค่นี้แหละครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลาฝั่งนู้นแหละครับ เผื่อได้ปลาไซส์ใหญ่ๆให้ดูนะครับ ตามครับผมก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับผมนั่งตกปลาอยู่นะครับบรรยากาศสวยๆนะครับยามเย็นครับผม สวยไหมครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมนั่งตกปลาได้หนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ป้าเขานะครับป้าเขานั่งตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับอ่าที่ดักปลาซิวนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลาซิวได้เยอะแค่ไหนนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับอ่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวผมเอาปลาให้เขาก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้หลายตัวนะครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ ว่าได้ไม่ได้นะครับ <laughs> ดูครับ <laughs> เข้าเยอะมากครับ เข้าเต็มเลยครับ เป็นลำบากครับ ดูครับเนี่ย เยอะไหมครับ ปลาซิวกับหอยนะครับ หอยก็เข้าเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ แต่นี่แหละครับผลงานที่ว่าอยากได้ ก็คือปลาซิว แต่เต็มเลยครับ ดูครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดักแค่สามชั่วโมงนะครับ อ่ะติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เกือบไปแล้วครับ โอ้ ตัวนี้เข้าครับ <laughs> เข้าเต็มเลยครับดู นี่แหละครับที่ผมต้องการ แค่สามชั่วโมงนะครับเข้าเยอะมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยอะไหมครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูปลาซิวเข้านะครับ ดูครับนี่ โห ดูครับ เยอะไหมครับ หอยด้วยนะครับ ปลาซิวเข้าเต็มนะครับอันนี้ เข้าเยอะนะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เข้าเยอะครับหอยด้วย แต่ว่าปลาซิวนี้โอ้ดูครับ เยี่ยมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ โอ้อันนี้เข้าเต็มเลยครับ โอ้ ดูครับ เข้าเยอะมาก <laughs> ดูครับ ผมไม่มีพูดเล่น เยอะไหมครับ ดูครับหอยด้วยครับ แต่ว่าปลาซิวนี่เยอะมากนะครับ ผมบอกให้เลยดูครับเนี่ย โอ้ ครึ่งกิโลครับ น่าจะกว่านะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เข้าเยอะจริงๆ ดูครับนี่ อืม สุดยอดครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักใกล้ๆกับหลังเมื่อกี้ที่ว่าติดเยอะนะครับ ติดเยอะกว่าไหมครับ อ๋อ หลังเมื่อกี้เยอะกว่าครับ หลังนี้ได้เป็นกุ้งครับ กุ้งปลาซิวแล้วก็หอยครับ ดูครับ ก็เข้าใจได้อยู่นะครับ อันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูสองหลังสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ดักแค่สามชั่วโมงครับ ผลงานที่ได้ เข้าเยอะมากนะครับ ปลาซิวผมบอกให้เลย อ่า เดี๋ยวมาดูหลังนี้นะครับ <laughs> ถ้าเข้านะครับ โอ้ดูกุ้งครับ หลังนี้กุ้งนะครับ กุ้งกับหอยดูครับนี่ กุ้งเต็มเลยครับดู ผมไม่มีพูดเล่น กุ้งเข้าเยอะนะครับดู กุ้งล้วนๆครับนี่ โอ้แต่ว่าหอยก็เข้าเยอะ แต่ว่ากุ้งก็เข้าเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ ติดตามครับผม ได้ทั้งกุ้ง ได้ทั้งปลาซิวแล้วก็หอยนะครับ หอยนะครับ <laughs> ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังสุดท้ายกันนะครับ เห็นครั้งก่อนผมมาดักกุ้งเข้าเยอะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้เน้นกุ้งนะครับ ดูกุ้งเข้าอะครับ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ นี่แหละครับ เน้นกุ้งนะครับดู เห็น <laughs> ไหมครับนี่ กุ้งนะครับ กุ้งกับหอยครับ แต่ว่ากุ้งเข้าเยอะนะครับดู อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับ ว่าผลงานรวมจะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับอ่ะติดตามครับผมปลาซิวก็ได้เยอะนะครับกุ้งก็ได้ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะติดตามครับผม เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผมมาทดลองให้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานที่ได้ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับ ดูครับ นะครับ สักกี่กิโลดีครับ สองกิโลกว่าอยู่แล้วครับ ผมว่าเกือบเกือบสามกิโลแหละครับ ดูครับผลงานที่ได้เยอะไหมครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพสามารถใช้ดักปลาซิวก็ได้นะครับ ดักกุ้งก็ได้ ตกปลาก็ได้นะครับ เอาไปผสมอาหารลูกปลาดุกนิดหนึ่งก็สามารถใช้ตกปลาได้ครับ ที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ พร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ แล้วก็ลองเอาไปดักกันดูครับ ผมบอกให้เลยว่าพื้นที่ไหนมีกุ้ง มีปลา มีปลาซิวพวกนี้ครับ ได้หมดครับไม่ต้องกลัว ผมบอกให้เลยว่าคุ้มที่สุดแล้วแหละครับ ในราคานี้อ่ะโอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับติดตามนะครับ คลิปผมนี่เป็นคลิปสนุกๆนะครับ ติดตามกันได้นะครับ ติดตามครับผม